วันนี้ยายก็เก็บภาพบรรยากาศของดอกไม้มาฝากอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆสวยงดงาม สวยจริงๆนะคะ เพื่อนๆดูลมพัดปลิวสวยสวยงดงาม สวยเกินคำบรรยายนะคะ เพื่อนๆชมดอกไม้ให้มีความสุขกันนะคะ ดูค่ะ สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ ยายเก็บภาพมาฝากนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ ขอบคุณธรรมชาติที่มีสีสันหลากหลายสี ให้เพื่อนๆกับยายได้ชื่นชมไปด้วยกันนะคะ ดูค่ะ สวยมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ ยายเก็บมาให้เพื่อนๆได้ชมกันให้มีความสุข ดูนะคะ สีสันของธรรมชาติดอกไม้ต้นไม้ สวยเกินคำบรรยายเลยค่ะเพื่อนๆ หลงไหลในดงดอกไม้ค่ะเพื่อนๆดูนะคะ โอ้โห สีสันสวย สวยจริงๆนะคะ ดูค่ะ ยายเก็บภาพมาฝากนะคะเพื่อนๆ ชมกันให้มีความสุขนะคะ ดูค่ะ1 นาทีกับการที่ได้ชมดอกไม้หลากหลายสีสันสวยสดงดงามกับบรรยากาศนะคะ